สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมีลูกเล่นมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นใน Facebook ของเรากันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มเพลงในหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการเพิ่มจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook นะครับของเรานะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้ากันไปได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์กันแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของแถวๆโพสต์ข้อความกันนะครับ ก็ให้เราหาในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพลงกันได้เลยครับ ซึ่งในเพลงซึ่งเมนูเพลงนะครับ ก็จะอยู่แถวๆหน้าที่เราจะเขียนข้อความโพสต์ของเรากันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเพลงนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของหน้าเพลงก็ยังเป็นในส่วนเป็นว่างๆอยู่นะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เพื่อที่เราจะเพิ่มเพลงนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ เมื่อคลิกเครื่องหมายบวกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเพลงกันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะมีเพลงต่างๆให้เราเลือกกันนะครับ ก็ให้เราเลือกไปสักเพลงหนึ่งเพลงกันนะครับ ก็โดยที่ผมจะเลือกเป็นเพลงเพลงนี้กันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปส่วนของเอ่อชื่อเพลงกันได้เลยครับ ก็เมื่อเราคลิกชื่อเพลงกันไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น จะเป็นตัวหนังสือสีจางๆนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ถ้าไม่มีเพลงในหน้านี้เราสามารถค้นหาในส่วนของเพลงครับด้านบนกันได้นะครับ เมื่อเราเลือกเพลงกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกย้อนกลับเมนูด้านบนกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกย้อนกลับนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้าเพลงกันนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าเพลงก็จะมีในส่วนของเพลงที่เราเพิ่งได้ทำการเพิ่มขึ้นมาครับ ขึ้นมาก็จะมาโชว์ในหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ในส่วนของจุดสามจุดท้ายชื่อเพลงกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของจุดสามจุดกันเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังเมนูที่เขียนว่าปักหมุดไปยังโปรไฟล์ กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เพลงก็จะไปปักหมุดไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เราก็จะมาตรวจสอบที่หน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเรามายังหน้าโปรไฟล์ของเรากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของเพลงที่เราได้เพิ่งเพิ่ม ขึ้นมานะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะแสดงไปตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ ในสำหรับคลิปนี้คลิปในวิธีการเพิ่มเพลง ไปยังหน้าโปรไฟล์ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ